สวัสดีค่ะเยอรมันไทยอีสานเราจะมานับเลขต่อจาก25คลิปที่แล้วเราจะมานับ26ต่อนับจากข้างหลังมาข้างหน้า26เซกอุนสวาสสิก27ซสีเบนอุนสวานสิก28อัคตอุนสวาสสิก29นอยอุนสวานสิก30ตรายสิก 40่สิบ fear s i c 0ห0าสิบ fifth s 0 c k หกสิบ sixth s i seventh s i eighth s i ninth s i c hundred หนึ hundred eyes หนึ hundred s w i n สองร้อยสไวเฮนเดสามร้อยตรายเฮนเดสี่ร้อยเฟี0ฮนเดห้าร้อยฟุมเฮนเด d หกร้อยเซ็กซ์ฮนเด